วันนี้เอาถังน้ำขึ้นเขาครับผม เป็นภูเขาที่สูงมากมากๆเลย เดี๋ยวมาดูถังน้ำ นี่เอาถังนี้ขึ้นไปโอ้โหย ถังสแตนเลสนะนี่ ป๊าด เดี๋ยวเอาถังนี้ขึ้นไปข้างบน บนเขาเราจะมีน้ำใช้แล้ว
พี่ดังพี่ดังพี่ดัง อ่ะชนข้างหน้าเลยดิ เอ้ยบ้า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 
ไป อันนี้ก็คือจุดเกาะครับผม เชื่อมใหม่ ใช้สำหรับ เป็นตัวลากพ่วงข้างหลัง ตัวนี้ตัวแรง ตัวแรงตัวนี้หกสูบ สบายสบายภูเขาขึ้นได้หมด ข้างหน้านี่มีตัวลากจูงด้วย สบายเลยครับเหลือๆเลย กำลังแรงขับเหลือเฟือ ขึ้นเขาสบายมาก เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไป ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบหกสามนาที เพราะว่าภูเขามันสูงแล้วก็ขึ้นยากมากๆเลย ไปเดี๋ยวติดตามกันครับผม เส้นทางทุลักทุเล
แล้วก็ผอมเลยนะทีนี้โอ้โหข้อแข็งแล้วตอนนี้ข้อแข็ง
นู่นครับ ทางขึ้นอยู่ทางนู้นเดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวจะขับขึ้นทางนู้นแหละ
เมื่อวานเบาๆอ่ะ ที่วัดนะ
ดูความลื่นครับผม โอ้โห แบบลื่นมากเลย ดูมา มาจากทางนู้นนะนู่น นู่นมาจากทางนู้น ทางที่เรามา เดี๋ยวให้หลวงพี่แกมัดก่อน ให้หลวงพี่แกมัดก่อน ลื่นมากครับผม อันนี้แค่จุดเริ่มต้น วันนี้ฝนตกด้วย จุดเริ่มต้นของความมัน มาดูเส้นทางข้างหน้าครับผม อันนี้คือทางที่เราจะไป ขึ้นเขาคือโหดมากๆ โหดมาก รับประกัน แต่จะขึ้นได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีครับผม ไปแล้วครับผม โอ้โหฟังเสียง ตรงนี้ ไปแล้วเชิดหัวขึ้นไปแล้ว โอ้โหข้างหลังผมควันข้างหลัง โอ้โหมาได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ยธรรมดาที่ไหนอะ
ถ่ายคลิปไว้ป่ะเมื่อกี้ถ่ายคลิปไว้ป่ะ
ผมถ่ายแต่รถ เป็นผมนี่ปล่อยปล่อยไหลแล้วไม่ได้กลับแล้ว
เดี๋ยวเรามันต้องส่งไป
สบายสบาย
ตรงนี้ไม่
ตอนนี้ก็ติดติดแล้วครับผม เดี๋ยวมาดึง เดี๋ยวใช้สลิงข้างหน้าดึง ใช้ไปดึงกับต้นนู้น ต้นข้างหน้านู้น ไป ไปแล้ว ลากขึ้นไปแล้ว
ครับต้นนี้มันสั้นหน่อย
<laughs> พนักงานลากครับผม โอ้โห ต้องได้ใช้งาน ต้องลากครับผม เอาสายสลิงไปมัดกับต้นไม้ แล้วก็ค่อยๆลากขึ้นไป เพราะว่า ข้างล่างนี้ มันติดรถติด ภูเขาสูงมาก ภารกิจเอาแท้งน้ำ ขึ้นเขาถวายพระ อันนี้แค่จุดเริ่มต้นครับผม ยังมีอีกเยอะมากมาย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆครับผม ผลสุดท้ายตัวลากข้างหน้าเสียครับผม ต้องใช้การเข็นเอา ใช้พลเข็น ยากพอสมควรครับผม นู่นอันนู้นก็เป็นเขื่อนศรีนครินทร์อยู่ไกลๆ ไปได้แล้วครับผม โอ้ยดุเดือด
มา มาอาทิตย์แรกอาจารย์หนึ่งใช้ผมไปเอาบักเสาอะไรเนี่ยเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินบักเสา
อยู่ข้างหลัง ขึ้นมาได้แล้ว โอ้หอบเลย
เดี๋ยวจะเข้านี่เหรอ หรือไง
ตอนนี้ถังมาถึงแล้วครับผม ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วอย่างสมบูรณ์ ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวเอาของลงกัน
เฮ้ยมันมียางพุ่มปิ้ง
ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่า
มามาพอปีละ